สวัสดีค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวมาเปิดงานเสื้อกีฬา oversize ป้ายไอ ลูกค้ารหัสไอมันจะเป็นป้ายสีชมพูนะคะ รุ่นนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นป้ายนี้นะคะ เพราะว่านานๆเข้าที แต่มาเป็น10 กว่าตู้แล้วนะ ขอขยับนิดนึง โอเค เสื้อกีฬา oversize ตอนนี้ขาดตลาดมาก มากค่ะ มาดูรุ่นนี้กัน ป้ายชมพูแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า SELT นะ ตัวนี้เป็นงานเสื้อกีฬา oversize เกรด A นะคะ อุ้ยใหญ่มาก ผ้าใหม่มากลูกค้างานเกรด A คละแบบเลยนะคะผ้าใหม่มากใหม่กริบ ใหม่กริบเลย
ครับ
<laughs> อุ้ยไซส์อะไรเนี่ยใหญ่มากอะ่ะ ใครชอบไซส์ใหญ่ๆมาเก็บเลยนะ อันนี้ XL เหรอ XL บ้านเขาใหญ่จังเลยอะ่ะ อันนี้ XL ใหญ่มาก ตอนนี้ยังเจอแต่แขนสั้นอยู่นะ เดี๋ยวชมไปพร้อมกันนะลูกค้าเขามีแยกหลายอย่างอะ่ะ มันมีตัวที่เป็นแขนยาวล้วน อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแขนสั้นล้วนหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นแขนสั้นล้วน หรือว่าเป็นแขนสั้นล้วน อันนี้น่าจะเป็นแขนสั้นล้วนนะลูกค้า เพราะว่าเขามีงานที่เป็น แขนยาวล้วนด้วย ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ งานเสื้อกีฬา oversize ผ้าใหม่มากลูกค้า ตัวนี้เปื้อนหน่อยนะสีขาว ผ้าใหม่มาก
पुराना पुराना।
XXL XL ทำไมใหญ่จังอะ XL 2XL ใหญ่มาก
ครับลูกค้าลูกค้า
45 กิโลนะคะ รหัสไอซ์ป้ายสีชมพู
กระตุกสวยมาก
กระสอบสวยมาก ป้ายสีชมพูนะคะ โอ้อันนี้เป็นแขนสั้นล้วนแหละ สวยอะลายๆนี่สวยมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์239นะคะ ตัวนี้ เสื้อกีฬา oversize แขนสั้นล้วน คอกลมคอปกคะกันเลย ต้องแบบไปโชว์ไกลๆหน่อย เพราะว่าใกล้ๆสี ดำมันไม่45 โลอุ้ยเยอะมาก ใครอยากได้งานเสื้อกีฬา oversize ราคาเบาๆเก็บได้เลยนะคะไป ไม่ได้แชร์ ใหม่มาก ลูกค้าไปขายเป็นมือหนึ่งได้เลยนะใหม่กริบ ไซส์ใหญ่นะคะ XL ขึ้น ไซส์ใหญ่ผ้าใหม่ ทำไมใส่มันเยอะจัง อันนี้รีบอกค่ะ หน้าร้อนแล้วลูกค้าเสื้อกีฬาแขนสั้นขายดี คอกลมคอปกคะกันเลยนะคะใครอยากได้คอปกก็เอารุ่นนี้ไปได้เลย แสงไม่สวยเลยอ่ะดูดิ Lion not beautiful Under ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ F ก่อนได้ก่อนเด้อ รีวิวเดินทางให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะ อู้บิ๊กโลโก้ ใหญ่มากลูกค้า อาดิดาสค่ะ อุ้ยอันนี้เสื้ออะไรอ่ะสวยอ่ะไนกี้ด้วย แขนสั้นล้วนคอกลมคอปก เกรด A ค่ะ XL ขึ้นนะลูกค้า งานจริงสวยมากผ้าใหม่มาก 2,900 ค่ะ 2,900 ค่ะ โอ้ยไนกี้ลูกค้า นี่ของแท้
ไม่ใช่
โอ้ใหญ่มาก ทำไมแสงมันไม่สวยอะ แสงมันจ้าเนาะลูกค้าโอ้ยอันนี้ใหม่มาก Under
ได้
เอาอันนี้ไพ่เอานี้ภาพกีฬา ผสม cotton ใหญ่มากใหญ่มากใครชอบใหญ่ๆจัดเลยจ้ะ ตอนนี้พร้อมส่งรุ่นนี้เลยนะคะถ้าเป็นเสื้อกีฬา oversize
ไม่ใช่ได้
Under เยอะเนาะ มือหนึ่งตัวเท่าไหร่อ่ะ Under
ใจนั่น อันนี้แค่นั้น
แพงมากหรอ ไม่ค่อยรู้จัก จำนวนตัวเยอะมาก
อืม
ใหม่มากลูกค้าเกรด A แขนสั้นล้วนปกติ 3,000 กว่านะลูกค้าอันนี้ถูกมากเลย ป้ายนี้เขาแยกแขนสั้นแขนยาวให้
ได้
ไนกี้สวยอะ
ได้
ลาล่ามูฟหรอ อันนี้เสื้อบาสหรือเปล่า จำนวนตัวเยอะมากเลย ของใครอ่ะลกมาดูบินซิมีบินหรือเปล่า คอกลมคอปกนะคะแขนสั้นล้วนเกรดเอผ้าใหม่มาก ไปขายเป็นมือหนึ่งได้เลยลูกค้าไปขายเป็นมือหนึ่งโละห้างได้เลยเนี่ยใหม่จริง มีตัวเปื้อนไม่กี่ตัวเอง คอปก under เยอะ ไปถามเขาชื่อนี้หรือเปล่า ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ชอบไซส์ใหญ่เก็บได้เลย ป้ายไอซ์45 โลนะลูกค้า รหัสสินค้ากับป้ายคนละชื่อเลย รีวิวส่งให้ฟรีนะคะรีวิวส่งให้ฟรี สนใจ F ได้เลยนะลูกค้าบางทีมันหมดไวนะ ระหว่างที่ลูกค้าตัดสินใจอาจจะมีคนเหมานะ <laughs> F ได้ F เลยลูกค้าตัวนี้ถูกมากอีกป้ายหนึ่งขายอยู่ 3,800 นะ อีกป้ายหนึ่ง 3,800 อันนี้ถูกมากเลย ใครอยากได้คอปก oversize เอารุ่นนี้เลยลูกค้าคอปกเยอะ ลายๆก็สวย แต่ใหญ่มากเลยนะลูกค้าใหญ่มากๆ
Puma.
ไนกี้
Puma.
คอข้างหลังก็เป็นไนกี้
Puma.
อุมา อุมา อุมามิ สีสดผ้าใหม่ ปนแบรนด์เลยค่ะ
Nike.
อุ้ยสีม่วงสวยอะ โอ้อันนี้มีแต่สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ เรียบร้อยเรียบร้อยลูกค้าป้ายชมพูนะคะตัวนี้เลยรหัสไอซ์นะคะป้ายนี้ โอเคลูกค้าสนใจ F ได้เลยนะคะชมย้อนหลังได้เลยนะคะ